ฮัลโหลก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะแบบช่วงนี้งานก็เยอะแยะอะไรประมาณนี้แบบเออเหนื่อยชีวิต ก็มาลองหาเกมแฟลชเล่นดูนะ ก็มาเจอเกม เออสองสามเกมที่มันน่าสนใจอยู่ก็ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็มาเล่นตอนช่วงเช้าก่อนเอ่อไปเรียนนะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะมาเล่นเกมอะไรบ้างผมก็สุ่มๆไปเรื่อยนะ มาลองดู นี่อะไรเนี่ย ไข่ ไข่ โอ้โอ้โอ้ย อะไรวะ บิ๊กดิง เย้ว่าไงเพื่อน โอ้ยโอ้โห เกม เสียงเกมอัดหูไม่เป็นไร มา อะไรเนี่ย Strike Force Kitty โอ้โห ชื่อแม่งน่ารักจริง <laughs> เหมือนอะไรสักอย่างเลยทำอะไรเนี่ย มีพระราชาโง่ๆตัวหนึ่งนะ ยืนอยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็ มีไอ้แมวหน้าตา หน้าตาลุยๆตัวหนึ่งนะฮะ อยู่ทางด้านขวา แล้วก็มีแมว แมวคอมมานโดสไตรอยู่ด้านบนนะฮะ แล้วนี่มีอะไรเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นหมาป่าซ่อนอยู่ปะเนี่ย โอเค เราดูกันว่าเราเจออะไรกันครับ มา อะไรเนี่ย ด่านแรก you can dress up your cat drag and drop the code แบบนี้เหรอ เย้แมว อ๋อ มีพลังชีวิตด้วย อ๋อ นี่คือฐานทัพแมวเราสินะ โอเค ดูเหมือนว่าทำอะไรวะ อ๋อ เราเดินซ้ายขวาหน้าหลัง กระโดดกดขึ้นนะฮะ You can skip the button just jump over the enemy โอเคครับ มา โอเค โดด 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 อะไรวะ อ๋อ ลงกดดาว เอ้า กุญแจพลาดแล้วอ้าอะไรวะ อ่านไม่ทัน เฮ้ย วิว level up ด้วย อะไร อะไรเนี่ย เอาใหม่ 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 มา อะไรวะ มา ผมไม่ยอมเว้ย มาแวบ นี่แวบนี่ เป็นไง เป็นไงแวบอืม นี่แวบเออ อะไร เอา อะไรวะ เมื่อกี้ไม่ทันอ่าน สงสัยทางนี้จะไปไม่ได้ นี่คืออะไรกุญแจ อ๋อ เปิดหีบสมบัติ เอาไหนดี เอาอันนี้แล้วกัน เป็นอะไรวะ เย้อะไรวะ You can improve your cat อ๋อ อัปเกรดนะ เพิ่มพลัง พลังชีวิต เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม speed ได้ ไหนวะผมไม่เห็นจะได้อะไรเลย อะไรวะ แล้วมันเปิดกล่องทำไมวะเมื่อกี้ โอเค เอาแมวตัวแรกแล้วกัน เอา speed ให้มันนะ เอาอัพได้อีกเหรอ ดูตรงไหนว่าอัพได้เท่าไหร่วะ ไม่รู้อะเอา speed ไปก่อน ยัด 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 speed อ๋อ นี่มีสามมีสองอ๋อ อ๋อ เข้าใจละ แมวตัวนี้อัดโจมตีไป ตัวสุดท้ายเหรอ อัดเลือดให้ตายหน่อยๆ ตัวนี้ก็อัด attack ไปเลย เออ นี่กองทัพแมวเราฮะ มาวิ่งวิ่ง ติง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 เออหลบมาแห่หลบแบบ step อ๋อห้ามชนเห็ดว่างั้นเถอะ ขอบคุณครับ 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 อะไรวะ กำไม่อะ ไม่ทันดูอ่ะ โอเคเลเวลผมอัพอีกแล้วนะฮะ แล้วได้กุญแจมา เปิดอันล่างได้ไหมอยากรู้ เปิดได้แต่อันบนว่างั้นเถอะ อุ้ยได้ดาบ ยิดเข้ดาบว่ะ ไหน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 ดาบดาบ try collect full set อ๋อ อันนี้คือ full set สินะ โอเค ไม่ต้องฟูงทรง full set แล้วดาบมา นี่ โอ้โห พลังโจมตีห้าเลยนะฮะ ไป ไปกันต่อ อาชูวับ อาชูวับ ดูซิเราสู้มันจะเป็นไง สู้มัน เออโห สู้มัน สุดยอด อ้า เอาไปแล้ว ไปแล้ว แมวเราไปแล้ว อ้า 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 อะไรวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ เฮ้ยโหย กระบอง ถ้าใส่ full set จะเป็นยังไง ก็โหกากไปหน่อยวะ โหไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ได้มาจากไหนเนี่ยเอามา อ๋อ มามาตัวนี้ดีกว่า เอ้ย เข้ากว่าวะเอาออกเอ้เอาออกหน่อย เอาออกหน่อย เออ นี่นี่เอาออกปึ๊บ โอ้เย้เท่ เอานี่มา กระบอง ไอ้หมอนี่ เอานี่ไป โอเค เดี๋ยวเราอัพได้แล้วนะฮะ เราอัพ ตัวแรกหัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วยรัน ตัวที่สองเหรอ อัพเลือดให้มันหน่อย แล้วก็อัพโจมตี ตัวที่สามอัพตีหมด ตัวที่สี่อัพเลือดหมด โอเค สบายใจนะฮะ ไป นี่ เราคอมมานโดเราเนี่ย อาชัว อาชัวอาชัว เป็นไง สบาย อะไรก็ไม่รู้ ต้องใส่ต้องหลบพุ่มไม้ อ๋อ ต้องดูดีๆนะฮะ ว่าพุ่มไม้ไหนมันมีเครื่องหมายเตือน เฮ้ยชัวอาชัวอาชัวเป็นไง เอ้า อะไรวะ งง เฮ้ยเนี่ยผมงงแล้วเนี่ย โอเคไปต่อเอาใหม่ โอเคมา อ้าวไม่ได้กิน นี่ มีนมด้วย อะตื้อไม่ได้กินค่ะ กุญแจอยู่นี่ เอ้ากำ โดดเลยละ เออชอ เอาเป็นไง นี่นี่ลุยลุยลุย เอา ทำไมตรงนี้อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ย งง มาลองอีกรอบนึงฮะ เราล้มตรงนั้นนะเราจะมาเอากันใหม่เออเชื่อ มา หรือว่ามันมีตัวยิงได้วะเมื่อกี้ โดดโดด โดดโอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆอ้อเออเออเออโอเค ยังรอดเอาไม่รอด โอเคไปดูเสื้อผ้ากันหน่อยดีกว่าฮะ นี่มันอะไรเนี่ย บวกโจมตีหนึ่งมา ไอหมอนี่ เป็นชาวสวนแล้วกันเออพอเข้ากับมันดี นี่มันอะไรอ่ะโอ้ยมีปืนด้วย เจ็ดเค ปืนเลยครับปืนปืนปืน นี่อาวุธสองมือ สบายฮะพี่น้อง มีอะไรอีก ไม่รู้แหละเราวิ่งก่อนฮะ อัพตีหมดเลยตีหมดเลยเออเลือดให้หมดเลยเออ เรายังคงอาศัยแนวเดิมนะฮะแนวทางเดิมไป ผมว่าผมไม่แม่งเล่นมั่วใช่ไหมเลย <laughs> ยิงยิงมันยิงมันโอ้โหยิงมันไม่ได้ทำไมมันไม่ยิงวะ อะไรวะ ลงนั่นไงได้กุญแจ โดดเจสันเจสันเหรอเจสันก็โอ้โหเอ้ยเอ้ยทำไมไม่เก็บของกำ ไป มามาโอ้เถอะโอ้ยเถอะ ลบนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ลบไปได้ไกลกว่าเดิมนะ อ้าว กดลงสูงไปก็ไม่ได้เลยเนี่ยอะไรวะทำไมเงื่อนไขเยอะแยะ โอ้โหกล่องว่าง ขอบคุณมากครับผมจะเสียเวลาเก็บมันเพื่ออะไรเฮ้ยนี่มันโอ้โห โอ้โหดาบโอ้โหเกือบครบเซตแล้วโอ้ยครบเซตแล้วเป็นมัง ถ้าไม่ครบอ่ะ ไม่รู้ว่าพอครบแล้วได้อะไรไม่รู้ฮะ ผมก็ไม่แน่ใจ โอเคแต่เราอัพได้แล้วเราตีแรงสุดโต่ง ตีแรงอีกอ่ะ เอาเลือดบ้างอ่ะ อันนี้ก็เลือดเหมือนเดิมโอเค ไป ตึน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 เอ้ยโอ้ยเอ้ยมังมันฮิวได้แฮะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอืมตีมันตีมันโอเคมังฮิวได้นะฮะ จำไว้ จำไว้ มาเฮ้ยหลบ มังฮิวได้นะฮะมังฮิวได้จำไว้นะฮะนี่ นี่โอ้โห เอ้าอะไรอ่ะ ผมจะงงตั้งแต่ตรงนี้นี่แหละ เฮ้ยอะไรวะ อะไรนวมเหรอโอ้เย่ ไหนวะนวมนี่นวม เจ๋งเป้งเก๋กูด โอ้มีเลื่อยด้วย นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหชุดชุดชุลีปะเนี่ย โอเค ผมว่าแม่งผมผมเริ่มเบื่อเกมนี้แล้วว่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเกมบ้าง อ่ะอ่ะเปลี่ยนเกมแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่อีกเกมแล้วฮะกับ เอ่อ ป๊อปปี้ ดาแอโร่มันคืออะไรวะ โดโจ อะไรไม่รู้กดมา โอ้โจ โอ้โห โดโจ ไอไอจิ้งจอกนี่คือใครฮะ มันเกี่ยวกับเกมเราหรือเปล่า น่าจะไม่เกี่ยวนะ เออ ไปไปซะ อะไรวะ อ่านไม่ทันกำ
Bobby the Arrow!
บอบบี้ดาเอโร่นะฮะ ไป อย่าพูดพร่ำทำเพลงเรามาเล่นกันเลยฮะท่านผู้ชม อ๋อ มีเป็นด่าน มีเกม puzzle สินะ
In the kingdom of Alria,
โอ้โห
all seemed peaceful and well.
อะไรเนี่ย อาณาจักรที่เคยสงบสุข
Until one day,
จนกระทั่งวันหนึ่ง
one of King Asriel's scribes delivered startling news of a goblin invasion.
พระราชาได้รับ ข้อความจาก จากการลุกรานของกอบลิ น
The goblin horde spread all over the land,
หื ม กอบลินมันมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหงเลย
terrorizing villages, attacking the king's army.
ทำลายกองทัพของพระราชา ด้วย
We need our best man, cried the king.
เราต้องการผู้กล้า เ พื่อที่จะช่วยราชา
And that best man was the most famed archer in all of the land,
อืม ผู้กล้าดูเหมือนจะเป็น archer ก็คือเป็นนักธนูนะเป็นบ๊อบบี้ดาเอโรนะฮะ
Bobby the Arrow!
โอเค มี story นิดหน่อย
We haven't had an invasion for a while, Bobby.
<coughs> ทำอะไรเนี่ย
So let's have a quick refresher. Aim by moving the mouse and click the left.
Aim by moving mouse
Remember, you have a limited number of arrows, so make them count.
เอากับ put the left ครับ
Rid the land of these goblins and peace proud.
อ๋อ มี ธนูจำกัดนะฮะ ในการจัดการพวกกอบลินกับ monster นะ อ๋อ เป็นเกมธรรมดาแบบนี้เหรอ อ๋อ ก็ไม่ยากเท่าไหร่
Coming for ya.
เออ
Aha!
เออเป็นไง ตายกลางอากาศเลย <laughs> ไปกันต่อดีกว่า เอาไง power อ๋อ power power เนี่ย
Down with King Asriel!
อ๋อ มี อ๋อ มีหน้าหลัง ออกไป ตายซะ โอ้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 อ๋อ มีเวลาด้วยไม่งั้นมันจะเคลื่อนที่ อือเรียบร้อย โอ้โห ผมนี่ เก่งจริงๆให้ตาย เถอะ
These archer goblins can shoot from range. Take them out first.
โอ้โห มีตัวยิงได้ด้วยนะฮะ รอบนี้ ยิงมันก่อน มันบอก ยิงมันก่อน ยิงมันก่อน
Bullseye!
โอ้โห
Give it up, Bobby.
มันโดดมาบ้าง ไม่งั้นตายแล้วมึง นี่ตายซะ นี่แน่ โอ้โห โดนยิงก่อนซะได้ ขอโทษฮะ มา ยิง ยิง เรียบร้อย มือไว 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 มาโดดมาเพื่อน อือ อือ เรียบร้อย สมกับเป็น ผู้กล้า
Look out for switches in the environment.
อะไรเนี่ย
They do All sorts of things,
มันบอก ว่า
like open doors and move platforms.
อ๋อ ยิงโดนเป้าจะสามารถเปิดประตูหรือว่าจะเป็นการ move platform ก็คือ
You'll never
ปล่อยของลงมาได้ อ้าว กาม โอ้โห มันร่วงไปข้างล่างแล้ว ยิงยาก
Going to me.
โอ้โห ตัวหู อุ้ย ยิงยากเนี่ย เอา มาเหยียบธนูเองเหรอครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เรา เราไม่โปรเลย นี่ยิงนี่มา
We've occupied once.
อีก อีกรอบนึง รอ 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 รอมัน
I'm coming for ya.
มา ตาย นี่ไงโธ่สบาย โอเค มา
Bobby, the goblins have caged our people like animals.
อ๋อมันจับคน ไว้
Free them before you take out all the goblins.
อ๋อ ต้องปล่อยมันออกมา ก่อนที่จะจัดการพวกกอบลินนะ นี่ไง ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วก็ยิง ยิง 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 เอ้า โอ้โห ว้าว ว้าวอ่ะ โอ้โห ว้าวอ่ะ ว้าวอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น นี่ นี่ เรียบร้อย โอ้โห สองดาว ไม่เป็นไรฮะ โอเค เอา ทำไงวะ
Filthy goblins.
คือ แล้วก็ต้องยิงอันนี้เหรอ มา โชว์ โชว์ อะไรวะ อู้ อะไรเนี่ย เอา ทำไงวะ เอา เอา เอาแล้ว อ๋อ นี่ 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 ได้แล้ว อะชัว
Give it up, Bobby.
นี่ อืม นี่ นี่
Bullseye.
นี่ เรียบร้อย โอเค โอ้ กว่าจะเล่นเป็น อะไรเนี่ย ได้ flame โอ้ flame arrow ขอบคุณครับ critical แล้วก็ อุ burn ได้
Flaming arrows! You can click on the H U D to change your arrow,
อ่า คลิกด้านล่างใช้ได้
or use the one, two, and three key.
อ๋อ ใช้หนึ่งสองสามก็ได้นะฮะ ทำอะไรได้วะ ยิงมัน โอ้โห ไฟ ติดไฟ ติด ติดไฟ ติดไฟ ติด ติด ติดไฟ โอ้โห ฮึบ เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันวิ่งมาชนเอง ปล่อย ปล่อยตัวประกันก็ตบปล่อยถือวะ โอ้ ใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็น เย็น ใจเย็น นี่ไง ตายกลางอากาศ ยิง ยิง สองอันต่อเนื่อง เรียบร้อย สบายอ้าว
Goblin mages! I've heard about these guys.
อะไรวะ โอ้มีนักเวทด้วย
From range and teleport when they're in danger.
อุ้ย teleport ได้
Wisely to take them out.
โอ้โห ต้องยิงมันก่อนเลย ยิงมันก่อน ยิงมันก่อน
Bullseye!
โอ้ยโอ้โห เออ ตายไปซะ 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 เรียบร้อย ยิง ยิง
For King Azrael!
ยิง โอ้โห ยิง อ้า โอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ ธนูมันหล่นลงมา โดนด้วยเว้ย โอเค มา แลกเลือด แลก เลือด
Shoot these explosive crates to take out goblins en masse.
อ๋อ ระเบิดได้ ระเบิดได้ ขอบคุณครับ ตูม โอ้โห แรง เอาอะไรเนี่ย อ๋อ มันเด้งไอ้นี้ โอ้ โห
Give it up, Bobby.
ตาย ตาย ตายครับ ตาย โอ้โห ยาก ยาก ใจเย็นเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งมา อ้า เอาโอ้โหไม่โดนเลยไม่โดนไม่โดนชิบหายชิบหายชิบหายอ้ามันติดตัวแล้วติดตัวแล้ว โอ้โหเกือบไป เอาหมดโอ้ retry ก็ได้ฮะ ถ้าไม่ใช้ไฟได้ไหม โอ้โหไม่ ใช้ไฟก็ได้
Leave our kingdom at once.
ไม่ใช้ไฟก็ได้โอ้โห make sense make sense มากครับอืม เอา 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 ตัวนี้แม่งยิงยากว่ะ อ่ายิงก่อนอู้นั่นแหละ อื้อนั่นแหละโอ้ได้ดาวเดียวแล้วฮะไม่เป็นไรด่านนี้แม่งยากจริง อะไรเนี่ยโอ้ยโฆษณา ชีวิตอับเฉานะฮะ อืม เออโอ้โห
You'll never beat us.
เอ้ยมีมี โอ้ยเจ้ามีเมดมีเมดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว retry retry ไม่เห็น เอาใหม่นะเอาใหม่
King Asriel.
ยิงมันตูมตูม ตายแล้วตายเม็ดเม็ดตายแล้วโอ้โห
King Asriel.
เม็ด ตายแล้วเอ้าไม่โดนอีกว้าวอีกขอบคุณมาก อะไรวะ มา
Leave our kingdom at once.
จอตูมโอ้โห เกือบได้หมดนะฮะเนี่ยเมื่อกี้
Give it up, buddy.
อื อ อือ โอ้โหสามดาวครับสามดาว โอเค achievement ปลดล็อกด้วย
This coward is hiding behind bales of hay.
อะไรวะ
Try burning him down with your fire breath.
ต้องเผาใช่ไหม โอเคครับต้องเผา อืม อือ
Kingdom is ours.
อือ
Got you and me.
อือ อือ เออเอาเวนเอาเวนยิงชิงแบบนี้ก็ได้นี่โอ้โห step ใหม่ชิงพื้นฮะโอ้ achievement อีกแล้ว เผากองฟางแล้ว burn อู้ธนูพิษโอ้โหธนูสามดอกครบแล้ว damage เบานะแต่ว่า อะไรวะ poison your enemy prevent them from taking their turn อ๋อทำให้ เสีย turn ไปนะ
We're in the mountains now, so things will get trickier. But
โอเค
stay resilient.
มาเสียเอ้ายิงโอ้โหยิงเน่า
Never beat us.
ยิงเน่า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 โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเออนี่ เอาลืมลืมช่วยตัวประกันเอาไป อะไรวะลืมลืมช่วยตัวประกันนะฮะ
Goblins.
อืออือโอเค
I'm coming for you.
โอเคมา นี่เลยอ้อ อ้อโอเค นี่ นี่เรียบร้อยโอเคเฮ้ย เหนื่อยเป็นบ้า ทำอะไรได้ยิงไฟ ตัว ยิงไฟเออ
Azrael.
แม่งมี mage ด้วยยิง mage โอ้โหยิง mage ตูมโอ้โห mage ขอบคุณมากครับไอ้คุณ mage จะตายแล้วครับ กูจะตายแล้วครับโอ้โหหลบอือชิบหายค่ะ มาเออยิงมาเลยยิงมาเลยฮะ ยิงมาเลยยิงมาเลยเราไม่สู้เสีย turn ไป เอ้ย ไม่เสีย turn ว่ะ เอ้ย ก็โอ้โหว่าวอีก ตายแล้วค่ะ โอเค ตายว่ะ เอาไหม เอาใหม่ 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 เอาใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเสีย turn ไป เออ นั่นแหละ ช่วยคนแป๊บ เออ เรียบร้อย ตายวับ อือเรียบร้อยอ๋อโอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็เออได้เวลาไปเรียนแล้วนะ ก็วันนี้ก็ขอหมดความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะฮะ See you again วันหน้า next time นะทุกคน บ๊ายบาย